น่ารักปุ๊กปิ๊ก ภาพล่าสุดน้องแอบิเกลโชว์แก้มจ้ำม่ำถอดพี่พายุมาเป๊ะ เพลออแป๊บออแป๊บจะเข้าเดือนที่2แล้วสำหรับน้องเกลเด็กหญิงแอบิเกลรังสีสิงห์พิพัฒน์ ทายาทหมื่นล้านคนที่3ของนักแดงพิธีกรดังชมพู่อารยากับนักธุรกิจหนุ่มน็อตวิศรุต ที่ตอนนี้ความฮอตมาแรงแซงหน้าพี่ชายฝาแฝดสายฟ้าพายุไปแล้ว แถมยังขึ้นแท่นซุปตาตัวจิ๋วที่ลืมตาดูโลกปุ๊บก็มีแฟนๆหลงรักกันเพียบ ล่าสุดชมพู่อารยาได้อวดความน่ารักน้องแอบิเกลที่มาพร้อมชุดแฟชั่นโบใหญ่ใจโต กลายเป็นแฟชั่นไอคอนตัวจิ๋วตามรอยหมามีคนสวยไปแล้ว บอกเลยว่าเซตนี้ดูน่ารักน่าเอ็นดูมากๆ โดยเฉพาะแก้มยุยๆที่เห็นแล้วอยากจะฟัดให้หายหมั่นเขี้ยวจริงๆนะ